ดาราทีวีมีแต่คนน่ารักแอบอยากรู้นักว่าเขาทำสวยกันยังไง
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ความรักตอนนี้ก็ happy ดีค่ะ happy ดีก็
อ่า
happy ปกติ happy ปกติ
มีอะไรหวาดเสียวไหมครับช่วงนี้
โอ้ยตลอดแล้วค่ะ โชว์รูปเก่าๆ ให้เขาดูว่าเนี่ยตอนที่ฉันยังไม่เสริมเนี่ยมันเป็นแบบนี้ เชื่อไหมเขาบอกว่าอู้ยตอนเธอยังไม่เสริมน่ะสวยกว่าตอนนี้ หน้าเขาจะแบบซีเรียสมากแต่พี่จะหัวเราะเขาไม่ใช่ท่าเขานะ มันจะเป็นคือเขาเต้นคล่อมจังหวะ
อยากรู้ความรู้สึกน้องที่เลือกเพลงของคุณตั๊กมาร้องจริงเลยว่า ทำไมเขาเอาอะไรคิดคะเขาเอาอะไรคิดคะ เขาประกวดครั้งเดียวของสยามกลการแต่ที่ร้องอยู่ที่นครสวรรค์คือร้องไล่เป็ดไล่ทุ่ง ใช่ก็คือที่มาของฉายาดำตับเป็ดเนี่ย ก็น่าจะใช่นะเพราะว่าทุกคนที่มาเหมือนนัดกันเลยนะคะใส่สีดำ
เสียงให้เหมือน
เห็นใจพี่อ้วนนะคะที่ต้องลดตัวเองมาเล่นกับ
เป็นกรรมการนะคะ คือทางทีมงานเขาเลือกพี่สุเพราะเขารู้ว่าพี่ว่าง
ใครบอกว่าว่างคะ เดี๋ยวพี่จะไปงานศพคนต่อเดี๋ยวพี่จะไปงานศพคนต่อ